พวกเธอมีปัญหาอะไรไหม
ผู้จัดการ
ไม่มีครับ
ดี เพราะถ้ามี พวกเธอจะเดือดร้อน ไอ้คนที่มันทำให้แฟนฉันไม่พอใจ มันอยู่ไหน ฉันจะลากมันมากราบขอโทษ ท่านประธาน ทำไมมาไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลยล่ะครับ
ไหนไหนวันนี้ได้อะไรมากินบ้างลูกหมู
หลายอย่างเลยไอ้ไว้พักเที่ยงไปกินด้วยกันนะ
ได้สิ กินฟรีได้ไหมสิ้นเดือนแล้วกระเป๋าตังค์แฟบ
<laughs> ได้อยู่แล้วเพื่อนปะ อุ้ยซุ่มซ่ามจังเลยฉัน
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
โทษนะครับ คุณเป็นพนักงานของที่นี่เหรอ ทำไมผมไม่เห็นคุณหน้าคุณเลย หรือว่าคุณแค่มาติดต่อธุระเฉยๆครับ
อ๋อ ผมชื่อปีเตอร์นะครับ จริงๆ ผมมีหน้าที่ทำงานอยู่ที่นี่นี่แหละ คือผมจะมา สักครู่นะครับ งั้นไว้ค่อยคุยกันนะครับ ผมขอตัวก่อน
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
น่ารักเนอะลูกหมู
ใช่ อะไรน่ารัก
เปล่าเสียงสูง แต่แน่
พอเลยยายไอ้เลิกแซวได้แล้ว
ไม่แน่นะลูกหมู เทวดาฟ้าดินเขาอาจจะส่งเนื้อคู่มาให้สาวคานทองอย่างเธอก็ได้ จีบเขาเลยสิ
บ้าเหรอไอ้ผู้หญิงเขาไม่จีบผู้ชายกันหรอก ไปทำงานก็ได้แล้ว เดี๋ยวจะโดนผู้จัดการดุเอา
อ่ะไม่จีบตอนนี้ระวังสุนัขฆ่าไปรับประทานนะ
ยายไอ้หยุดพูดได้แล้วไปทำงานไม่งั้นฉันไม่ให้กินข้าวด้วยนะ
แต่เขาน่ารักจริงนะ
แกยายไอ้
ครับเลขาวันไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมเป็นถึงผู้จัดการสาขาไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ ครับ สวัสดีครับเลขาวัน
มีเรื่องอะไรอีกล่ะคะพี่ชัดเนื้อทองเห็นยายคุณวันเนี่ยสั่งงานพี่ไม่ได้พักเลย พี่ชัดไม่เหนื่อยบ้างหรอคะ
ไม่หรอกเนื้อทองแบบนี้แหละปกติ เพราะอำนาจเขาสูงกว่าเรา เขาสั่งอะไรเรา เราก็ต้องทำ รอพี่ได้โอกาสเลื่อยขาเก้าอี้มันได้ก่อน แล้ววันนั้นพี่จะสั่งงานมันกลับ100 เท่าเลย คอยดู
ดีค่ะอ่ะ และคราวนี้มันโทรมาให้ทำอะไรอีกล่ะคะ
ก็ให้พี่ดูแลต้อนรับท่านประธานคนใหม่ เดี๋ยวบ่ายๆเขาจะเข้ามาที่สาขาเรา
แบบนี้ก็ดีสิคะพี่ชัด พี่ชัดคะ ถ้าท่านประธานคนใหม่มา พี่รีบประจบประแจงเขาไว้เลยนะคะ มันจะได้เป็นใบเบิกทางในอนาคต ให้ว่าที่สามีของเนื้อทอง
พี่ทำแบบนั้นมาสักพักแล้ว แต่ของแบบนี้มันต้องใช้เวลาหน่อย เนื้อทอง
คะ
พี่ฝากแจ้งพนักงานให้ขยันขยันกันหน่อยนะ สาขาเราจะได้ดูมีภาพลักษณ์ที่ดี
ได้ค่ะพี่ชัด เดี๋ยวเนื้อทองจัดการให้
แหมแหมแหมลูกหมู วันนี้ทำงานมีชีวิตชีวาจังเลยเนาะเหมือนคน in love เลยอะ
ไอ้ยังอีกทำงานไปเลยนะ
อ่ะไม่แซวแล้วก็ได้ เออเดี๋ยวอีก10 นาทีไปกินข้าวกันนะลูกหมู
อืมได้ หิวแล้วใช่ไหมล่ะ
เปล่าแต่กองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง
จ้า
โอ๊ย แหกปากอะไรกันนักกันหนา ดังลั่นเบียนข้างนอก เกิดมาไม่เคยพูดกันหรือไง ดูสิเนี่ย งานยังไม่เสร็จเลยมัวแต่นั่งอู้กันอยู่ได้
เราไม่ได้อู้นะ เราทำงานกันอยู่เหนือทอง
ใช่ มีแต่เธอนั่นแหละที่ไม่ทำเนื้อทอง
ฉันไม่ทำตรงไหน ฉันก็ยืนสั่งงานพวกเธออยู่นี่ไง แหมแหมแหม พวกเธอเงินเดือน30,000นะ ไม่ใช่300ทำงานให้มันคุ้มค่าจ้างหน่อย ขี้เกียจกันตัวเป็นขนจริงๆ
เธอมีสิทธิ์อะไรมาว่าพวกเราเหรอเนื้อทอง เธอก็เป็นพนักงานเหมือนกัน
นั่นสิเนื้อทอง ทำไมเธอถึงได้เชิดหน้าชูคอ สั่งงานพวกเราเหมือนอยู่เหนือพวกเราอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ
ก็ทำไมจะสั่งไม่ได้ล่ะ ฉันเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ ไม่ใช่พนักงานธรรมดาอย่างพวกเธอ
ผู้ช่วยผู้จัดการ
ใครแต่งตั้งให้เธอเหรอ
ฉันเอง พวกเธอมีปัญหาอะไรไหม
ผู้จัดการ
ไม่มีครับ
ดี เพราะถ้ามี พวกเธอจะเดือดร้อน
พี่ชัดคะเนื้อทองบอกให้พวกมันขยันแล้วนะคะ แต่พวกมันเถียงเนื้อทอง แบบนี้เนื้อทองก็หมดกำลังใจที่จะพูดแล้วล่ะค่ะ
หืม มันน่าไหมเนี่ย พวกเธอฟังคำฉันเอาไว้เลยนะ ใครบางอาจทำให้แฟนฉันไม่พอใจ ฉันจะหักเงินเดือนให้หมดเลย เข้าใจที่ฉันพูดนะ
เข้าใจค่ะ
ครับ
อ้อแล้วงานที่เหลือของเนื้อทอง พวกเธอเอาไปทำกันให้หมดด้วยล่ะ เดี๋ยวแฟนฉันจะเหนื่อย
ทำให้เสร็จด้วยล่ะ ไม่เสร็จไม่ต้องไปกินข้าว ไปกันค่ะพี่ชาร์
ไป
เป็นผู้จัดการภาษาอะไรไม่เห็นใจลูกน้องเลย สักแต่จะสั่งเข้าข้างแต่คนของตัวเอง
เอาหน่าไอซ์แกก็ใจเย็น
เย็นไม่ได้หรอกลูกหมู หัวฉันมันร้อนไปหมดแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ว่าผู้จัดการนะครับ ผมแค่
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ
ๆค่ะ
ผมก็ตกใจหมด
นี่เที่ยงแล้วยังไม่ไปพักกันเหรอครับ
ทีแรกก็จะไปนี่แหละค่ะ แต่ถูกผู้จัดการสั่งให้เคลียร์งานก่อน ไม่เสร็จก็ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น
ไว้ค่อยกลับมาทำก็ได้ครับไม่เป็นไรหรอก
จริงลูกหมู เดี๋ยวเราไม่มีแรงเอานะ
ก็ได้
ว่าแต่พวกคุณสองคนชื่ออะไรกันบ้างครับ
ผมชื่อไอซ์ครับ
ฉันลูกหมูค่ะ
โสดด้วยนะครับ
ไอ้ คุณลงไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวพวกเราตามลงไป
อ๋อครับงั้นผมลงไปรอข้างล่างนะครับ
ไง มีจีบฉันจีบนะ
เดี๋ยว เป็นพนักงานที่นี่เหรอ
ก็ใช่ครับ
แล้วนี่แกแต่งตัวอะไรของแกโลกไม่ได้หมุนรอบตัวแกนะ คอยดูนะ เดี๋ยวฉันจะบอกแฟนฉันที่เป็นถึงผู้จัดการสาขาให้จัดการพนักงานที่ไม่ทำตามกฎอย่างแก
แฟนคุณทำได้เหรอครับ
ได้สิ แฟนฉันทำได้ทุกอย่างแหละ ไม่ว่าจะคัดใครเข้าหรือเอาใครออกทำได้หมดโดยไม่ต้องมีเหตุผลเลยด้วยซ้ำหลบไป พนักงานพวกนี้ทำตัวน่าหงุดหงิดจริงๆ
อะไรกันเนี่ย นี่พวกเธออยู่แบบโดนเอาเปรียบแบบนี้มานานหรือยัง
อืม ก็นานแล้วครับ
เราไม่มีคนแจ้งสำนักงานใหญ่เลยเหรอ
เคยมีคนแจ้งแล้วค่ะ แต่เขาโดนเด้ง พวกเราก็เลยไม่กล้าท้าทายอำนาจมืด
อ้าว นี่พวกแกยังทำงานกันไม่เสร็จไม่ใช่เหรอ ใครใช้ให้พวกแกมาพัก
ผู้จัดการ พวกเราแค่มาพักแป๊บเดียวเองครับ เดี๋ยวก็กลับไปทำงาน
ไม่ได้ คำสั่งฉันถือเป็นอำนาจสูงสุด ไหน ไอ้คนที่มันทำให้แฟนฉันไม่พอใจ มันอยู่ไหน ฉันจะลากมันมากราบขอโทษ
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณชัด
ท่านประธาน ทำไมมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยล่ะครับ
ท่านประธาน เขาเป็นท่านประธาน
ผมจะมาตอนไหนผมต้องรายงานคุณด้วยเหรอคุณชัด
เปล่าครับ ไม่ต้องครับ พวกเธอสองคน เชิญทานข้าวพักผ่อนหย่อนใจได้ตามสบายเลยนะ ถ้าวันนี้เหนื่อยงาน ไม่ต้องทำก็ได้ กลับบ้านกันได้เลยนะ ไปไปฉันใจดี
พี่ชายสุดที่รักคะ จัดการให้เนื้อทองหรือยังคะ
เนื้อทอง
นี่ไงคะ มันอยู่กันพร้อมหน้า3 คนเลย ไหนพี่ชัดบอกว่าจะไม่ให้พวกมันกินข้าวจนกว่าจะทำงานเสร็จยังไงล่ะคะ เดี๋ยวท่านประธานคนใหม่มา เขาจะว่าเราดูแลพนักงานไม่ดีนะคะ เราต้องจัดการให้รัดกุมนะคะ
ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอกครับ เพราะผมนี่แหละ ประธานบริษัทคนใหม่ของที่นี่ ผมยืนอยู่ตรงหน้าพวกคุณแล้ว
จริงเหรอคะพี่ชัด
ก็จริงนะสิเนื้อทอง ท่านประธานครับ ผมขอโทษนะครับ อย่าโกรธอะไรผมเลยนะครับ ที่ผมทำไปทั้งหมด จริงๆผมไม่ใช่คนแบบนั้นเลยนะครับ ผมแค่อยากให้ทุกอย่างออกมาดี จะได้ถูกใจท่านประธานครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ท่านประธานอย่าลงโทษอะไรพี่ชัดเลยนะคะ พี่ชัดเป็นผู้จัดการที่ดีมากค่ะ
ไม่ต้องมาแถครับ และก็ไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งนั้น มันไม่ทันแล้ว คนบ้าอำนาจ ขาดคุณธรรม ไม่สมควรเป็นนายคน บริษัทผมไม่ต้องการคนแบบพวกคุณ ผมขอไล่พวกคุณสองคนออก
ไล่ออก ถึงกับไล่ออกเลยเหรอครับ
นั่นสิคะ พวกเราสองคนยังไม่ได้ทันทำอะไรร้ายแรงเลยนะคะ
คำพูดแย่ๆของพวกคุณนั่นแหละครับ ที่มันร้ายแรง เชิญครับ
เนื้อทองเป็นเพราะแกเลยทำให้ฉันโดนไล่ออก
อ้าวพี่ชัดทำไมพวกหนูไม่ทำแบบนั้นล่ะคะ
ปล่อยฉัน เราเลิกกัน
พี่ชัดพี่ชัดคะ
หัวหน้าที่ดี เขาจะไม่นั่งอยู่บนหัวใคร แต่เขาจะนั่งอยู่ในหัวใจลูกน้อง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน